อาร์เซน่อลงานเข้ากาเบรียลเจ็บต้นขา เสี่ยงพักยาวสุด สอง เดือนก่อนดาร์บี้เดือด อาร์เซน่อลต้องเจอข่าวร้ายอีกครั้งครับ เมื่อเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวชื่อดังจาก The Athletic รายงานว่ากาเบรียล มากัลเญส เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลัก อาจต้องพักนาน หนึ่งถึงสอง เดือน หลังได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาระหว่างเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเซเนกัลเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา อาร์เซน่อลกำลังประเมินอาการอย่างละเอียดครับ เบื้องต้นมีโอกาสสูงที่อาจจะต้องพักยาว ขณะที่รายงานจากซามี่บ็อกเบลของ บี บี ซี ครับ ระบุว่าอย่างน้อยกาเบรียลจะชวดลงสนามไม่ต่ำกว่า สี่ สัปดาห์ ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างเกมรับอย่างชัดเจน โดยแข้งตัวหลักรายนี้เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของมิเกลอาร์เตต้า การขาดหายไปของเขาเกิดขึ้นในจังหวะที่ทีมกำลังเจอโปรแกรมหนัก ทั้งศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์ ซึ่งเป็นเกมสำคัญในการยึดพื้นที่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ในขณะที่อาร์เซน่อลนั้นมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายอยู่แล้ว การเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟคนสำคัญยิ่งเพิ่มความท้าทายให้กับทีม ในช่วงที่กำลังเบียดลุ้นผลงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องเร่งเตรียมแผนสำรองเพื่อประคองแนวรับในช่วงโปรแกรมแน่นก่อนสู่เดือนธันวาคม